กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพนะคะดิฉันนางกอบกุลอาภากร ณ อยุธยา ซึ่งเป็นรองประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาคนที่สอง และเป็นประธานอนุกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปการประเทศด้านการศึกษาค่ะ ตามที่ท่านประธานวุฒิสภาได้มีดำริมอบหมายให้คณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภา พิจารณาเรื่องศึกษารายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานั้น บัดนี้คณะกรรมาธิการได้พิจารณาศึกษารายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาเสร็จแล้วนะคะ จึงขอรายงานผลการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการสรุปดังนี้ ขอเน้นนะคะ เป็นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา คือกสศนั้นได้ดำเนินการร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ตามภารกิจและวัตถุประสงค์ในพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทั้งการกำหนดกลุ่มประชากรเป้าหมาย และมาตรการช่วยเหลือเพื่อลดอุปสรรคต่อโอกาสทางการศึกษา ซึ่งมีสาเหตุสำคัญมาจากความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ รวมถึงการช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยสามารถจำแนกการดำเนินงานของกสศออกเป็นสามลักษณะดังนี้ค่ะ ได้แก่หนึ่งเป็นการอุดหนุนช่วยเหลือและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ที่ได้โอกาส สอง การศึกษาทดลองเพื่อค้นหาวิธีและมาตรการส่งเสริมโอกาสทางการศึกษา สาม การสร้างฐานการดำเนินงานที่มั่นคงร่วมกับภาคีปฏิรูปการศึกษาทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ และการพัฒนาเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กสศดำเนินงานภายใต้งบประมาณจำกัด ซึ่งจำนวน มีได้รับจำนวน ห้าพันเก้าร้อยสิบห้า ล้าน เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท โดยเป็นงบประมาณตามพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าพันสี่ร้อยเก้า สิบหก ล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท และได้รับเงินจากแหล่งอื่นอีก สี่ร้อยสิบเก้า ล้านหกแสน หกหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด บาท โดยกสศสามารถช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายตามภารกิจได้จำนวน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านคน และช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เพิ่มเติมอีกจำนวนประมาณ เจ็ดจุดห้า แสนคน ทั้งนี้คณะกรรมาธิการพิจารณาเห็นว่าการดำเนินงานของกสศประจำปี สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม มีความเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติด้านที่สี่ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ยุทธศาสตร์ชาติด้านที่สาม การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ สอดคล้องกับแผนปฏิรูปประเทศด้านการศึกษา บิ๊กร็อกที่หนึ่ง การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาตั้งแต่ระดับปฐมวัย และสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา จากผลดำเนินงานของกองทุนดังกล่าวข้างต้น คณะกรรมาธิการจึงมีข้อเสนอแนะต่อการดำเนินงานของกองทุน เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ตามรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาดังนี้ค่ะ หนึ่ง ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรี หนึ่ง นะคะ รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณาเรื่องการเพิ่มสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้แก่ผู้บริจาคเงิน หรือทรัพย์สินเพื่อการศึกษา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือทางการศึกษาในรูปแบบต่างๆ เช่น ได้แก่ กสศ ซึ่งสิทธิประโยชน์ทางภาษีปัจจุบันเป็นการลดหย่อนภาษีได้สองเท่าของเงินบริจาค แต่ไม่เกินร้อยละสิบของเงินได้หลังจากการหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนอื่นๆ สอง รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณากรอบวงเงินงบประมาณให้แก่กสศ ให้เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือได้โอกาสให้ครอบคลุมทุกเป้ากลุ่มเป้าหมาย อาทิโรงเรียนเอกชนการกุศล ทั้งโรงเรียนที่จัดการศึกษาโดยมูลนิธิหรือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร วัด โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ รวมถึงการช่วยเหลือเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษาด้วย ข้อสองค่ะ ข้อคิดเห็นนะคะ และข้อเสนอแนะต่อกองทุนเพื่อความเสมอภาค หนึ่งค่ะ กสศควรวางแผนการช่วยเหลือนักเรียนและประชากร ประชาชน กลุ่มเป้าหมายที่ขาดแคลน ทุนทรัพย์ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะมีผลกระทบระยะยาว แม้ว่าจะสิ้นสุดการแพร่ระบาดของโรคแล้วก็ตาม โดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเด็กนักเรียน ที่ต้องออกจากระบบการศึกษา ให้กลับเข้ามาสู่ระบบการศึกษา รวมทั้งการพัฒนากลุ่มเป้าหมายให้มีทักษะอาชีพเพื่อให้มีรายได้มีงานทำ ทั้งนี้กสศควรประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่อื่นที่เกี่ยวข้อง และต้องมีการประเมินผลสำเร็จค่ะ ของการดำเนินงานต่อไปให้เป็นรูปธรรมด้วย สอง กสศควรปรับปรุงแบบหรือวิธีการรับรู้ประชาสัมพันธ์ โครงการไปสู่สังคม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือได้โอกาสอย่างแท้จริงเข้าถึงข้อมูล และได้รับความช่วยเหลือได้มากขึ้นและรวดเร็วขึ้น โดยการช่วยเหลือแบบสองทางนะคะ ไม่เพียงแต่กสศจะดำเนินการค้นหากลุ่มเป้าหมายเท่านั้น แต่ควรเปิดโอกาสให้กลุ่มเป้าหมายได้ขอขอรับความช่วยเหลือจากกสศอีกทางหนึ่งด้วย สาม กสศควรพิจารณาทบทวนกำหนด กฎเกณฑ์คุณสมบัติของผู้เรียนที่ได้รับทุนเพื่อสามารถ เพื่อให้สามารถ ช่วยเด็กได้โอกาสอย่างแท้จริง ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาให้มากขึ้น เช่น การกำหนดเกรดเฉลี่ยของผู้รับทุนไม่ควรอยู่ในระดับสูงมากเกินไป เพื่อมุ่งเน้น เติมเต็มให้เด็กกลุ่มที่มีความขาดแคลนและด้อยโอกาส ที่ไม่มีความพร้อมทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้าไปถึงไม่ถึงการช่วยเหลือหรือทุนประเภทต่างๆ ของระบบหลักได้ สี่ การดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายของกสศนั้น มีส่วนที่ดำเนินงานเพื่อพัฒนาโรงเรียน พัฒนาคุณภาพ และประสิทธิภาพของคุณครูควบไปด้วย ซึ่งอาจจะซ้ำซ้อนกับการดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน คือสพฐนะคะ จึงเห็นควรให้กสศกำหนดขอบเขต และการดำเนินให้ชัดเจนไม่ซ้ำซ้อน และมุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนเป็นสำคัญ ห้า รูปแบบของการนำเสนอรายงานประจำปีของกสศควรสะท้อนปัญหาภาพรวม ที่เกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มเป้าหมาย บทสรุปการดำเนินการและประโยชน์ในเชิงปริมาณ คุณภาพ เพื่อให้เห็นภาพรวม ผลการดำเนินงานของกองทุนในปีนั้นๆได้อย่างชัดเจน และตอบโจทย์การดำเนินงานให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของกสศ เช่น การนำผลที่ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มเป้าหมายของกสศ ที่เป็นกลุ่มนักเรียนยากจนพิเศษ หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากกสศแล้ว นอกจากนี้ควรนำเสนอประเด็นที่สอดรับกับเรื่องของการปฏิรูปการศึกษาด้วย เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ การดำเนินงานของกสศซึ่งมีสองประเด็นใหญ่ คือประเด็นด้านลดความเหลื่อมล้ำและประเด็นด้านการปฏิรูปการศึกษา ข้อสุดท้ายค่ะ หก การจัดทำโครงการของกสศ ควรมีการประเมินด้วยว่าสามารถ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้มากน้อยเพียงใด ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์เพียงใด เช่น โครงการวิจัยและนวัตกรรมด้านการศึกษา ควรมีการประเมินว่าสามารถสร้างนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์ต่อการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้อย่างไรเป็นต้น และท้ายที่สุดดิฉันอยากจะขอกราบเรียนท่านประธาน และก็ผ่านไปยังกองทุนกสศคือจะขอบคุณนะคะ โครงการของกสศนี้ได้ร่วม อันนี้ล่าสุดนะคะ ขอขอแถมนิดนึง คือเป็นโครงการตัวตัวอย่างโรงเรียนช่วยเหลือเด็กและเยาวชนวิกฤตการศึกษาที่โรงเรียนมักกะสันพิทยาค่ะ โดยได้มีคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในคณะกรรมาธิการการศึกษาวุฒิสภา ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคในการศึกษา และเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร ซึ่งรวบรวมเด็กที่หลุดและไม่มีโอกาสได้ร่ำเรียนก็เข้ามาโดยโดยที่ต้องขอขอบคุณ เป็นสุดท้ายค่ะ ขอบพระคุณค่ะ